And you're the cutest mom, and you're the sweetest mom, and you're the coolest.
Whoa, so happy to hear that. Thank you. Thank you. แม่แล้วลูก โอ้ย โอ้ย ทำไมลูก หนูสูดแรงไปอ่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ คลิปนี้นะคะ แม่ผึ้งขออนุญาตนำเรื่องราวชีวิตของแม่ผึ้งเช่นเคยนะคะ กับลูกทั้ง4เนี่ยมาแชร์ให้ท่านผู้ชม หลายๆท่านที่สงสัยเข้ามานะคะ ว่าแม่ผึ้งอ่ะจัดสรรเวลายังไงบริหารเวลายังไงถึงเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขและเด็กๆทุกคนก็เป็นเด็กที่น่ารักนิสัยดีแล้วก็เนี่ยค่ะ อบอุ่นกอดกันบอกรักกันตลอดเวลาแบบนี้ในบ้านเราอะนะคะ ก็ทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าแม่ผึ้งทำได้ยังไง มีเคล็ดลับมีวิธีการยังไงบ้าง แม่ผึ้งก็เลยจะเอาตารางชีวิตนะคะ กิจวัตรประจำวันของแม่ผึ้งเนี่ยมาแชร์ให้ฟังเพื่ออาจจะ เป็น <laughs> แม่ทำงานอยู่พี่นินา <laughs> ทุกเช้าค่ะน้องตื่นมาน้องก็จะอย่างเงี้ยค่ะ มาหอมแก้มมาจุ๊บหน้าผากมากอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาบอกรักแม่เหมือนให้กำลังใจแม่เนาะว่า รู้ว่าแม่ต้องตื่นมาทำงานตั้งแต่เช้า เดี๋ยวไปตามชมในคลิปนะคะท่านผู้ชมเผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ว่าผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างแม่ผึ้งเนี่ยอยู่ในต่างบ้านต่างเมืองแต่สามารถดูแลลูกทั้ง4คนแล้วก็ยังทำงานไปด้วยได้เนี่ยแม่ผึ้งจัดสรรและบริหารเวลายังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นกับเด็กกันแป๊บนึงก่อนค่ะ โอ้ เอาจ้า เอ๊ะ หัวหยองไงหัวหยองไงหัวหยองไงหัวหยอง
ก็นี่ตรงนี้เป็น
เอ้ย what did you play with you?
ต้องการชีวิตที่
เอาบินเลยลูกบินเลยค่ะ
ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลครอบครัวได้
ไปเลยค่ะ ขี่ไม้กวาดเลยค่ะ
ถูกไหมครับดูแลลูกได้ดี มีความมั่นคงในชีวิตถูกป่ะ
ไปเลยค่ะ
ต้องการนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์นี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทำได้นะครับ
<laughs>
ศึกษาดูนะครับ แล้วข้อที่8
Baby, no.
ทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะครับ ก็ต้องเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะครับ จงฟังคนแบบนั้นครับ
Such a lovely.
Walk her one time, then today.
Yeah, you see? She trusts you. She listen to you. And then you're so proud, right? You're proud of yourself that, wow, she listened to you. The same when mommy tell you to do things and then you listen to mommy. Mommy's so proud of you too. Mommy will say, oh, wow, look at you. You're a big boy. You're a good boy. So good.
And you're the cutest mom, and you're the sweetest mom, and you're the coolest.
Whoa, so happy to hear that. Thank you. Thank you. You make my day. Actually, you make my every day.
You make my day to be happy every single day because when we have you guys, you know? Yeah, we happy together, right? Yeah, we love each other. We taking care of each other. We help each other in the family. We so good together. Woohoo!
In 2 miles, take exit 8 toward Camden Avenue.
<laughs> All right. Chup chup.
Mommy's stuck out of that car.
Yeah. น้องทำบุญผู้อ่อนโยนของเรานะคะ นอกจากจะหน้าหวานและปากยังหวานแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่รักยังไงไหวใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะตี 5นะคะ แม่ผึ้งก็จะตื่นจากที่นอนเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ต้องตั้งปลุกแล้วค่ะ เหมือนร่างกายเราตื่นอัตโนมัติแล้วประมาณสักตี 4:50เนี้ยค่ะ แม่ผึ้งก็รู้สึกตัวละ แล้วก็จะลุกจากที่นอนนะคะ แล้วก็จะไปตั้งน้ำค่ะ เพื่อจะดื่มชาหรือว่ากาแฟดำสักแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมานั่งสมาธิ 15 นาทีค่ะ แต่สัปดาห์หนึ่งนะคะ จะมี 2 วันที่ทางเมืองไทยเนี่ยจะมีเรียนออนไลน์ตอน1ทุ่มของเมืองไทยก็จะเป็นตี 5ของแม่ผึ้งนะคะ 2 วันนั้นเนี่ยแม่ผึ้งก็จะตื่นตอนตี 4:30ค่ะ ตั้งปลุกไว้ แล้วก็จะตื่นมานั่งสมาธิดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มเรียนตอนตี 5ของแม่ผึ้งก็คือ1ทุ่มตรงของที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็จะแบ่งอีก 30 นะคะ ไปเดินบนสายพานนะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายให้ร่างกายระบบเผาผลาญดีตื่นตัวนะคะ หลังจากนั้นมาก็ทำอาหารเช้าค่ะ ประมาณ 7 โมงแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ได้เวลาทำอาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ บางวันก็เป็นข้าวต้ม บางวันก็เป็นอาหารทั่วๆไป หรือว่าบางวันก็เป็นชงเชคให้เด็กๆดื่มนะคะ ได้สารอาหารครบถ้วนก็แล้วแต่เวลาที่แม่ผึ้งจะมีในแต่ละวันหรือว่าแล้วแต่ความงอแงของเด็กๆที่จะตื่นบ้างไม่ตื่นบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปรับไปตามสถานการณ์รายวันกันไปนะคะ วันนี้แม่ผึ้งทำไข่เจียวแล้วก็ไปเก็บใบโหระพาแล้วก็พริกจากหลังบ้านมาใส่นะคะ พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดค่ะท่านผู้ชมอร่อยพริกหวานๆนะคะ แล้วก็มีไข่ข้นแล้วก็ทอดปลาหมึก แต่ใช้ลมในหม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำมันเพิ่มไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะมีเบคอนแล้วก็ทำข้าวต้มใบเตยค่ะ แล้วส่วนพอส่งพี่นินากับพี่เนท่านที่โรงเรียนเสร็จแล้ว บางครั้งเนี่ยพี่เนท่านเขาจะขอเดินไปกับเพื่อนเขานะคะ แล้วก็จะมีพี่นินานั่งรถไปกับแม่ หรือบางครั้งก็มาด้วยกันทั้งหมดเลย ทั้งพี่เนท่านแล้วก็เพื่อนของพี่เนท่านด้วยนะคะ เต็มรถเลยค่ะ รถแม่ผึ้งก็รับไหวนะคะ ก็ไปส่งที่โรงเรียน ซึ่งบางวันถ้าเรารีบๆนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้น <laughs> ถูกบล็อกค่ะ ถูกจอดแมว <laughs> พี่นินาบอกคุณแม่คะเรารีบแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไรลูกโอเคสายประมาณ 2-3 นาทีหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องปันสุขของเรากับน้องทำบุญเราก็จะมาที่ daycare นะคะ ส่งน้องเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ผึ้งก็กลับมาบ้านค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของงานบ้านแล้วเนาะ ถ้าเป็นบางวันที่ไม่ต้องแวะซื้อข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของลูกๆ หรือว่าแวะเติมน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับข้าวกับปลาก็จะสามารถกลับมาถึงบ้านได้ประมาณสักเกือบๆ 10 โมง ก็เริ่มทำงานบ้านค่ะ <laughs> ก็อยากให้บ้านสะอาดมั่นใจว่าพรมเนี่ยสะอาด พรมแม่ผึ้งก็จะซักประมาณ 2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ฝุ่นนี่ดูดวันละหลายรอบเหมือนกันนะคะ บางทีก็เช้าเย็นเลยค่ะ เพราะน้องชอบไปนอนเล่นกับพื้น เราก็อยากให้มั่นใจว่าอย่างน้อยๆก็ต้องสะอาดเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีบางช่วงที่น้องปันสุขไม่ได้ไป daycare หรือว่าเป็นช่วงที่เขาอยู่เล่นกับแม่ผึ้งที่บ้านนะคะ
หนูไม่นั่งซ่อนแอบเหรอคะ ดูค่ะหนูกลัวแม่หาเจอเหรอ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ เล่นกับลูกไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ น้องก็จะบางครั้งก็มาอ้อนมานั่งตักมาทำงานไปกับแม่ผึ้งด้วยบางทีแม่ผึ้งคุยงานกับลูกค้าน้องก็มาช่วยคุยด้วยนะคะ คือมันก็ทำให้ชีวิตกลมกลืนไปกับงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นออนไลน์เนาะมันทำที่ไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกเลยอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วระหว่างวันนะคะแม่ผึ้งก็จะแบ่งเวลาบางส่วนนะคะ มาตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับลงช่อง YouTube ของเรานี่เองนะคะ พอเวลาประมาณสักบ่าย 3นะคะแม่ผึ้งก็เริ่มขับรถออกจากบ้านแล้วค่ะ เพื่อไปรับน้องๆกลับจาก daycare นะคะบางทีเราก็มีกิจกรรมต่อค่ะ ไปคาราเต้บ้าง หรือว่ามีกิจกรรมพาเด็กๆไปว่ายน้ำด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไปจิมไปออกกำลังกายก็มีนะคะ หรือว่าไปสนามเด็กเล่นไปตามสวนสาธารณะก็พากัน <laughs> ตุเรงตุเรงกันไปนะคะ5คนแม่ลูกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอได้เวลาก็กลับมาถึงที่บ้านกันค่ะแม่ผึ้งก็เตรียมทำอาหารค่ะ พอประมาณสัก5โมงเย็นนะคะแม่ผึ้งก็จะเริ่มทำอาหารเย็นแล้วค่ะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงของ Family Time และเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะคะแม่ผึ้งก็จะไม่ค่อยได้รับงานตอนนี้นะคะ ช่วงนี้คือจะให้เวลากับลูกๆ แล้วก็ให้เวลากับการดูแลพวกเขาทำอาหารดีๆ สุขภาพดีให้เขาทานกันนะคะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งทำต้มไก่นะคะ ต้มจืดไก่เยอะมากๆค่ะแม่ผึ้งก็เลยแบ่งให้พี่นินาเนี่ยเอาไปฝากบ้านเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ตรงกันข้ามนะคะเขาบอกว่าอร่อยมากเลยแม่ผึ้งเขาดีใจแล้วเขาก็ชื่นใจกับน้ำซุปของแม่ผึ้งมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือวันแม่แล้วก็เป็นวันเกิดของแม่ผึ้งซึ่งก็ต่อเนื่องกันนะคะแม่ผึ้งขออนุญาตเอามารวมเป็นคลิปนี้เลยเนาะก็ตอนว่าวันแม่เนี่ย พี่นินากับพี่นิท่านเขาก็ทำ card มาให้แม่ผึ้งแล้วเขาก็เขียนความในใจของเขาแหละเนาะว่าเขาอะไรยังไงบ้าง น้องในท่านเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาทำผิดกับแม่หลายอย่างบางทีก็ทำให้แม่เสียใจทำให้แม่โกรธก็ตามประสาเด็กผู้ชายเนาะเขาก็บอกเขาขอโทษอะไรเงี้ยผมรักแม่มากที่สุดในโลกแล้วผมขอโทษ <laughs> เขาก็บอกเขาจะพยายามปรับปรุงตัวแล้วก็เชื่อฟังในสิ่งที่แม่สอนแล้วก็จะเป็นเด็กที่ดีขึ้นให้แม่ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาจะมีความสร้างสรรค์นะคะน้องในท่านของเราเนี่ยเขาชอบพับกระดาษเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะทำของเขาเองอย่างน้อยก็เห็นความตั้งใจของเขานะคะว่า ก็ทำเอาแม่ผึ้งแอบน้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ คือก็รักพวกเขามากๆจริงๆค่ะ รักเขาแล้วก็โดยเฉพาะน้องเนธานเนี่ยแม่ผึ้งห่วงเขามากที่สุดค่ะ เพราะว่า เขาก็เหมือนเป็นลูกคนกลางเนาะเขาอาจจะมีในเรื่องของคิดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแม่ผึ้งก็ต้องคอยแคร์ความรู้สึกตรงนี้ของเขาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
โอเค
โอ้ยน่าเอ็นดูลูกแม่เอ้ย love อยู่นะลูกนะรักลูกค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะไหนดูซิเปิดให้แม่ดูซิ
Happy birthday แล้วก็นะคะก็เปิด
อืม
นี่บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะ รักแม่ที่สุดในจักรวาล วาน
อ่า
วันหนึ่งเราจะพาแม่ไปกิน <laughs> เราจะพยายามเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็ love you แล้วก็ happy ที่13ไม่น่าซื้ออันนี้มาให้
อ๋อ
มันเป็น 14K flash gold plated necklace แล้วมันมี engraved mom on it
ไปเอาตังค์ ไหนมาซื้อ
Mom on it
<laughs> อ๋อตังค์ที่แม่ให้หนูก็เก็บไว้เหรอลูกอ๋อขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยถ้าแม่ไม่ใส่อย่าโกรธนะ
It's okay นะรู้ว่าแม่ไม่ค่อยใส่
เวลาไปเที่ยวไหนเราค่อยใส่เนาะโอเคเดี๋ยวเวลาเราไปเที่ยวไหนแล้วเราค่อยใส่โอเค
โอเค
แม่ก็มีเส้นหนึ่งเดี๋ยวแม่จะเอาไว้ให้นินาวันข้างหน้าเหมือนกันแล้วเนท่านล่ะครับลูกอืม ลูกแม่ผึ้งทั้งสี่หน่อค่ะ วู้ วู้ย้ำย้ำย้ำวอท่านย้ำย้ำวอท่านครับย้ำย้ำย้ำ ปันสุขย้ำย้ำย้ำนินาย้ำย้ำย้ำ <laughs> พูดไม่ออกเลยอะลูก <laughs> เด็กๆบอกว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่ต้องทำอาหารค่ะ คุณแม่แค่พาเราไปทานข้าวนอกบ้าน คุณแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> น่ารักไหมคะลูกบ้านนี้ มีหนำซ้ำนะคะ ยังอ้อนให้ไป Target อีกนะคะ แล้วก็ขอของขวัญคนละ1ชิ้นค่ะ คือวันเกิดคุณแม่นะคะ แต่เด็กๆขอของขวัญคนละชิ้นค่ะ แม่ผึ้งก็เอ้าเอ้าเอ้ามันก็อ่ะโอเค <laughs> ก็จัดให้ลูกเป็นคนละชิ้นคนละเล็กละน้อยค่ะท่านผู้ชมก็ความสุขเขาเนาะแค่นี้ก็เป็นความสุขของแม่ผึ้งแล้ววันเกิดที่มีความสุขก็คือการที่เห็นลูกๆเรามีความสุขนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะก็อยู่บ้านก็อยู่กันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมพอตอนเย็นก็เป็นช่วงของเวลาของครอบครัวเนาะก็เล่นด้วยกันทำอาหารเสร็จแล้วนั่งทานข้าวอะไรกันเสร็จสอนการบ้านทำการบ้านแล้วก็มีกิจกรรมบางทีเราก็ออกไปเดินเดินรอบหมู่บ้านนะคะเพื่อออกกำลังกายบางทีเราก็ออกกำลังกายกันในบ้านอย่างนี้ค่ะก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ ก็ 43 ขวบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ผึ้งก็เดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะก็หวังว่าครึ่งชีวิตที่เหลือก็จะมีแต่ การพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นยอมเหนื่อยแบบนี้อีกสัก 2-3 ปีแล้วแม่ผึ้งก็คงจะได้ใช้ชีวิตที่แม่ผึ้งเลือกเองได้แล้วแหละอาจจะ มีอิสระทางการเงินทางเวลาแล้วก็ ทุกๆมิติเลยค่ะสุขภาพก็ดีด้วยนะคะและในวันสำคัญนี้นะคะบุคคลที่เราไม่ควรลืมเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนาะผู้ให้กำเนิดของเรานะคะแม่ผึ้งก็จะโทรไปหรือส่งข้อความไปบอกขอบคุณท่านรักท่านแล้วก็สัญญานะคะว่าแม่ผึ้งจะรีบสำเร็จในชีวิตเพื่อจะดูแลพวกท่านให้ทันเวลาค่ะอยากให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ไหนๆพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วนะคะ คนเราอ่ะจะมีสุขภาพที่ดีได้มันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆองค์ประกอบเนาะ อาหารที่เรากิน อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม แล้วก็เรื่องของอารมณ์ค่ะ ซึ่งแม่ผึ้งก็เลยต้องจัดเวลาในช่วงระหว่างวันตอนที่ลูกไป daycare แล้วนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี้ยค่ะ แม่ผึ้งจัดสรรเวลาโดยการทำงานส่วนหนึ่ง แล้วก็ต้องหาเวลาให้ความสุขกับตัวเองด้วยในการออกไปทำกิจกรรมที่เราชอบนะคะ เป็นการผ่อนคลาย เป็นการทำให้เรามีระบบ การคิดระบบกระบวนการต่างๆในร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติ แล้วก็ไม่มีภาวะเครียดอะค่ะ มันก็ <laughs> ทำให้แม่ผึ้งเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ได้ออกไปเล่นกีฬาที่เราชอบนะคะ แม่ผึ้งจึงต้องขอขอบคุณกับทางเดินชีวิตที่แม่ผึ้งตัดสินใจเลือกอะนะคะ เพราะว่าในขณะที่เราทำงานเราเลี้ยงลูกได้ เราก็ยังสามารถทำออนไลน์ไปด้วยได้แบบนี้ แล้วเราก็ได้ครบทุกมิตินะคะ ทั้งเรื่องของเวลา เรื่องของรายได้ เรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็เรื่องของสุขภาพที่ดีอะค่ะ มันได้ครบทุกมิติ แล้ว มันเห็นอนาคตด้วยอะค่ะ แม่ผึ้งก็เลยคิดว่าแม่ผึ้งตั้งใจทำงานอย่างเงี้ยอีกสัก 2-3 ปี แม่ผึ้งก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอิสระละ อิสระภาพทางการเงิน อิสระภาพทางการเวลา คือเราสามารถกำหนดชีวิตของเราเองได้อะค่ะท่านผู้ชม แม่ผึ้งถึงพยายามจะบอกต่อเนาะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยมองหาโอกาสดีๆในชีวิตที่จะสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้น โดยที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ แม่ผึ้งยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้สึกที่แม่ผึ้งได้ประสบกับตัวเอง แล้วก็สามารถไปปรับใช้กับท่านผู้ชมตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้นะคะ ทำคู่ไปกับงานประจำได้เลยค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ แม่ผึ้งก็คงจะขอฝากไว้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ ถ้าหากแม่ผึ้งนึกอะไรออกหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะถามอะไรเข้ามาถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งมาตอบ <laughs> แม่ผึ้งก็บางทีนึกไม่ออกว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้เล่าหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมความปรารถนาในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ <laughs>